ฮัลโหล สมชายบิวตี้บล็อกเกอร์ สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ป้อมได้บอนสีมาใหม่ต้นหนึ่งนะคะ ก็คือได้มาในนามของนารายณ์เรืองภพเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นอยู่ในตระกูลของฮกหลงเหมือนกันนะคะ ป้อมก็เลยจะเอามาเปรียบเทียบกับฮกหลงให้ดูนะคะ ว่าแตกต่างกันยังไงนะคะ ค่ะ นาเรือ นารายณ์เรืองภพจะใบบางคล้ายๆกับฮกหลงนะคะ ก้านก็จะออกสีน้ำตาลคล้ายๆกันนะคะ น้ำตาลม่วงๆเกือบจะดำนะคะ แล้วใบก็เรียวยาวนะคะ กระดูกใบจะมีสีขาวและสีเขียวค่ะ หูใบก็จะสูงนะคะ แล้วก็ด้านหลังใบจะมีสีขาวสีเขียว ทะลุเลยค่ะ ตัวนี้ยังไม่กัดสีเต็มที่นะคะ สังเกตหูใบจะเป็นสีแดงๆนะคะ หูใบจะสูงนะคะ จะมีสีเขียวมากกว่าสีขาวนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นฮกหลงนะคะ ฮกหลงนี่ อันนี้คือใบอ่อนของเขายังไม่กัดสีเต็มที่นะคะ ก็จะเป็นกระดูกสีเขียวเหมือนกันนะคะ ในกอเดียวกัน เขาสามารถเป็นได้หลายสีมากนะคะ ฮกหลงที่กัดสีเต็มที่ ใบนี้ใกล้จะลาแล้วนะคะ ตอนแรกเขาก็จะเป็นสีชมพูเข้มจัดกัดสีเต็มที่นะคะ กระดูกสีขาวนะคะ สีเขียวแทบจะไม่เหลือเลยนะคะ ถ้ากัดเต็มที่ อันนี้เป็นฮกหลงเบบีนะคะ ก็จะเป็นใบเขียวล้วนนะคะ ก้านเขาก็จะเขียว แต่พอเขาเริ่มแบบแก่ขึ้นนะคะ เขาก็จะเริ่มเปลี่ยนจากสีเขียวกลายเป็นสีออกน้ำตาลเกือบจะดำเลยนะคะ ค่ะ ด้านหลังใบของฮกหลงนะคะ จะบางมากๆนะคะ จะมีกระดูกสีเขียวขาวทะลุชมพูทะลุ ทะลุด้านหน้าด้านหลังจะคล้ายๆกันเลยนะคะ ก็เป็นราชินีใบไม้นะคะ ฮกหลงเขามีทั้งหมด เก้า ชื่อด้วยกันในนามของฮกหลงเหมือนกันที่แยกออกไปอะนะคะ ก็จะมีนารายณ์เรืองภพ ศรีเบญจรงค์ หรือ อ่า อ่า อีกหลากหลายนะคะ ซึ่งป้อมก็ยังมีไม่หมดนะนะคะ ก็ถ้ามีก็จะเอามารีวิวให้ดูนะคะ อันนี้ก็มีคนให้มานะคะ ในนามของ อ่า นารายณ์เรืองภพนะนะคะ อ่า ถ้าเกิดว่าใครดูแล้วใช่ไม่ใช่ยังไงช่วยเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปป้อมด้วยนะคะ เพราะว่าป้อมเองก็ยังไม่ได้เก่งเรื่องบอนสี ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะ ก็จะมี อ่า คนที่เขาเลี้ยงมาก่อนนะคะ เป็นคุณตาบ้างนะคะ คุณป้าบ้าง เท่าที่ได้คุยกันเขาก็จะบอกนะคะ ค่ะ นี่ก็คือฮกหลงนะคะ ดูตรงนี้นะคะ กัดเต็มที่จะเป็นสีขาวนะคะ กระดูกของเขาสีเขียวจะหายไปหมดเลยนะคะ สังเกตตรงนี้นะคะ แล้วก็ ก้านเขาก็จะออกไม่ดำทีเดียวนะคะ น้ำตาลม่วงๆนะคะ แต่ตอนอ่อนๆก็จะเขียวแบบนี้นะคะ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังค่ะพี่น้อง กะขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับชมคลิปของป้อมนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะคะ ผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ อันนี้นารายณ์เรืองภพเขาก็จะมีความสวยในแบบของเขานะคะ อันนี้ต้นเขายังไม่ได้ใหญ่เต็มที่นะคะ แต่ก็เป็นหัวค่ะ ที่ป้อมได้มาเป็นหัวเหมือนกันนะคะค่ะ เขาจะมีกระดูกที่เขียวขาวเหมือนกัน แต่จะไม่ ถ้ากัดเต็มที่เนี่ย ฮกหลงเขาจะขาว กระดูกเขาจะขาวแทบทั้งหมดนะคะ เหลือสีเขียวน้อยมากๆเลยนะคะ ใบจะเรียวยาวและพลิ้วนะคะ เป็นคลื่นเป็นคลื่นรอบใบค่ะ หูก็จะสูงขึ้นนะคะ อันนี้คือฮกหลงนะคะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ พี่น้องค่ะ ก็มารีวิวให้ชมเท่านี้นะคะ ดูแลสุขภาพกันค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ฝนตกค่ะพี่น้อง อาจจะเสียงซ่าๆหน่อยนะคะเนาะ ค่ะ ฝนตก อ่า ต้นไม้ก็สวยงามค่ะ บอนเราก็ชอบความชุ่มฉ่ำพอประมาณเนาะค่ะเนาะ ไม่ชอบแสงแดด ชอบแสงแดดรำไรนะคะ ไม่ชอบแดดจัดเนาะ ป้อมก็ช่วงนี้ทำสวนอยู่กับสวนค่ะพี่น้อง ถ้ามีโอกาสก็จะไปรีวิวบอนสีตามสวนต่างๆให้ชมกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็เท่านี้ละค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ